โอ๊ย หนวกหูจะตายอยู่แล้ว หาที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรอ
แล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะ ว่ามีคนใบ้มากินที่นี่ด้วย แม่งซวยจริงๆนะวะ
คนใบ้ก็อยู่บ้านไปสิ จะออกมาข้างนอกทำไม แถมยังมากินร้านอาหารหรูๆอีก มีปัญญาจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าให้ฉันเดานะ ก็คงจะเป็นใบ้แก่กับใบ้สาวแน่ๆเลย
มากินข้าวแล้วต้องมาเจอคนใบ้อีกเนี่ยนะ
ก็คนใบ้แก่พามันมาไงสวยจริงๆหนวกหูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพูดถึงพ่อฉันแบบนั้นนะ
อุ๊ย พูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
นึกว่าเป็นใบ้นะเนี่ย อะไร ทำไม มึงเชื่อไหมว่ากูสามารถพามึงเข้าโรงพยาบาลคนพิการได้เลยนะเนี่ย ไอ้ใบ
นั่งก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เป็นคนใบ้อะแล้วมันทำไมล่ะครับ
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยไม่ทราบครับ
ผมเป็นผู้จัดการของที่นี่ครับ
อ๋อ ผู้จัดการหนุ่ม ฉันขอบอกเลยนะ ฉันมาที่เนี่ยฉันก็เสียตังค์กิน ฉันขอเพียงแค่กินสงบสงบอะ และดูไอ้แก่นั่นสิ เสื้อผ้าก็สกปรกสกปรก ไหนคุณบอกว่าร้านคุณมีระดับไง และทำไมถึงปล่อยให้ใครก็ได้เข้ามา
ทางเราเนี่ยต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี แต่ไม่ว่าใครที่เข้ามาที่ร้านเราก็เป็นลูกค้าครับ ลูกค้าทุกคนก็คือพระเจ้าครับ และพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะกิน
นี่คุณยังมีหน้ามาเถียงอีกเหรอ ตอนนี้เนี่ยคุณต้องให้ผมได้นั่งที่นั่งชั้นพิเศษสิ
จริง ก็แค่ไล่พวกมันออกไปซะ
ขอโทษจริงๆนะครับ แต่ว่าที่นั่งชั้นพิเศษอ่ะไม่มีแล้วครับ
ได้ งั้นฉันจะคอมเพลนร้านคุณ
ปากของคุณสองคนนี่ สอบไปถึงสันดานเลยนะครับ
มีหมามายุ่งอีกตัวอีกแล้ววะ
จริงๆผมก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกครับ แต่ผมเห็นคุณสองคนดูถูกพวกเขาสองคนแล้ว ผมรับไม่ได้จริงๆครับ ทำไมเหรอครับ พิการแล้วมันทำไมเหรอ เขาก็เป็นคน มีเลือดมีเนื้อเหมือนกัน พวกคุณควรมีมารยาทมากกว่านี้นะครับ แต่พวกคุณกลับด่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
ก็เสียงมันดังน่ารำคาญนี่ มันทำให้ผมไม่สบายอกไม่สบายใจไง
ไม่สบายอกไม่สบายใจงั้นเหรอครับ แล้วลูกสาวเขาล่ะครับ ลูกสาวที่ได้ยินพวกคุณดูถูกพ่อเขาแบบเนี้ย คุณคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไง อ๋อ คุณอยากได้ที่นั่งพิเศษใช่ไหมครับ
ก็แค่ไล่พวกมันออกไปก็พอแล้ว
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
แต่ผมไม่ได้ให้พวกคุณนะครับ ผมให้พวกเขาสองคนต่างหาก
นี่ ฉันจะไม่มาที่ร้านนี้อีก
พวกคุณไม่ต้องกลับมาอีกก็ได้นะครับ แต่พวกคุณสองคนน่ะ ไม่สมควรทำให้พวกเขากลัว
ได้ งั้นค่าข้าวพวกนี้เนี่ย บาทหนึ่งกูก็ไม่จ่าย
ดูจากการแต่งตัวพวกคุณสองคนเนี่ย ก็ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ แต่ข้าวมื้อเดียว ไม่มีปัญญาจ่าย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจ่ายแทน
มันจะอะไรกันหนาเนี่ย ฉันไม่กินแล้ว
จะกินก็กินนะครับ แต่ถ้าไม่กิน ก็ใส่หัวออกไป
เชิญครับ แต่ผมไม่ส่งนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ